อยู่คนเดียวอยู่ลำพังว่าเว อยู่บนเตียงกับตัวเองว่าเว ไม่มีเธอจึงเดียวได้ว่าเว อยากมีใคร ที่จริงใจ ว่าเว มีเงินอยู่ในกระเป๋า9 บาทโว้ ต้องการแค่เพียงให้ท้องเราอิ่มโว้ จะไปซื้อโรตีก็เปลืองตังจะไปซื้อข้าวแกงก็แพงไปทนไม่ไหว เลยไปซื้อทอดมัน
ป้าครับเท่าไหร่ครับ
59
แป๊บนึงนะ20
40ลดได้ไหมเจ๊2 3 4 5 6 7 8 9หมดแล้วนะเจ๊ ครบแล้ว
เดี๋ยวนี้คือการปล้นมีตังค์ไหนส่งมาให้หมด มองนะมองได้มองนี่มองได้อีก
มองหน้าดิมองอ่ะ
เฮ้ยโจรนะเนี่ย
อย่าปล้นใช่ไหม
เออ มีตังค์ไหนส่งมา อะไรมีแค่เนี้ย โอ้ย ไปไม่เป็นเลย ฮะ ไม่มีตังค์ทำไงเนี่ย อ๋อ
ชีวิต พอเกิดมาก็เป็นหนี้
ตายตายตาย
อยู่อย่างนี้ ทำอย่างไรก็ไม่พ้น
เอ๊ะ
อยากจะมี เงินไม่พอต้องขอผ่อน หากเดือดร้อน
ว่าแล้วต้องเป็นนาย
ก็จะยอมสู้อดทน
ฮะ ทำไมเจ๊จำผมได้
น่าไม่เป็นไรน้อง
ทำยังไงได
หมดกันเจ๊ไม่รู้ผมจะทำอะไรแล้วผมเป็นหนี้
้ เกิดมา ทอง พ่อแม่พี่น้องทุกคนก็ประชาชนเดินนี้ หากชีวิตนี้ไม่สิ้นก็ดิ้นกันไป ชีวิตนี้ใช่นี่อย่างเดียว
สวัสดีครับมินิมาร์ทยินดีต้อนรับครับ
ฉันรู้สึกเราเข้ากันพอดี ยิ้มที่เธอมีไม่เหมือนใครๆรู้หรือเปล่าว่าฉันพาไปไกล
ทั้งหมด3รายการนะครับ60 บาทครับ นี่ครับผม
ใส่ถุงให้หน่อยสิ
ครับผม นี่นะครับ3รายการนะครับ สวัสดีครับเบสมินิมาร์ทยินดีต้อนรับครับ
คิดเหมือนกันหรือเปล่า เป็นเหมือนฉันหรือเปล่า ฝันของฉันวันนี้มีเพียงเธอ ฝันของเธอมีฉันบ้างหรือเปล่าฉันคอยจดจำเรื่องราวของเราหรือว่าเธอไม่ได้คิดอะไร อยากอ่านความคิดเธอ
6รายการนะครับ ทั้งหมด120 บาทครับ เบสมินิมาร์ทยินดีต้อนรับครับเอาอะไรครับ
บอกสักคำได้ไหม
ขนมไหนครับเอาเลยครับเอากี่ชิ้น
คิดเหมือนกันหรือเปล่า
หยิบออกมาเลยครับ หยิบมาเลย
เป็นเหมือนฉันหรือเปล่า
เอาอันไหนครับ เอากี่อันครับหยิบมาเลย
คิดเหมือนกันหรือเปล่า เป็นเหมือนฉันหรือเปล่า
กี่บาทครับเดี๋ยวพี่ใส่ถุงให้นะ นี่ครับ10 บาทนี่ครับ แวะมาใหม่นะ1ใบ2ใบ3ใบ4ใบ5ใบ6ใบ เบสมินิมาร์ทสวัสดีครับ
การปล้น
ฮะ
มีเท่าไหร่ส่งมาให้หมด
ทำอะไรผมไหมครับ หมดแล้วครับ ทำอะไรผมเลยครับนี่ครับตังค์ครับหมดแล้วครับไม่มีแล้วครับ ไปเถอะ อะไรกัน นี่ฉันทำลงไปเหลือแค่นี้ โอ้ฉันต้องเริ่มศูนย์ใหม่แล้วเนี่ย ทำไมช่างชีวิตช่างชั่วร้ายขนาดนี้แต่ทำดีก็ไม่ดีสงสัยเป็นกรรมของเรา ไม่น่าไปเล่นเลยการพนัน โอ้แทง20เอง
เธอ บอกกับฉันว่าตัวเธอ จะรัก ไม่ว่านานเท่าไรรักของเราจะยังตรึงใจ
เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันหูที่ไรขนลุกทุกท
ไม่ว่านานเท่าไร ใจ เอ่ยใจ
ี ไม่มีตาเหรอน้องอ่ะ เท่าไหร่เนี่ย59 59 59
จะขายไหมเจ๊เนี่ย ขายไหมเจ๊เนี่ยจะซื้อ
ได้ของไหมคะน้อง ถ้าอยากได้ของก็เอามา ต้องเอาตังค์มานะ ถ้าอยากได้ก็เอาเงินมา
เดี๋ยวนะเจ๊หาตังค์แป๊บ เท่าไหร่เจ๊
ฮะ ไม่มีตังค์ฉันจะทำไงเนี่ย เป็นหนี้ตั้งหลายล้านโอ้ไม่ได้สิ ต้องขายนาน้อยซะแล้ว
เริ่ม
กันทำไมมันมีแค่นี้โอ้ไม่เชื่อ
โอ้ my god ฉันไม่อยากเชื่อ
เฮ้ยมันต้องมีสิมีตู้เซฟดิตู้เซฟอยู่ไหน
มีตู้เซฟแต่มันเปิดไม่ออก แกไหมเนี่ยฮะ แกทำอะไรอยู่ มีตู้เซฟแต่ไม่เปิดไม่ออก นี่ดูไหม เปิดไม่ออก
อะไรกันทำไมมีแค่นี้ ไม่ใช่สิมันต้องมีมากกว่านี้ตู้เซฟอยู่ไหน ฮะ อะไร
ปล้นมีตัวไหนส่งมาให้หมด
เดี๋ยวครับทำแล้วผมเลยครับ
พูด พูดใหม่ได้ไหม
ผมพูดแล้ว
อะไรวะเฮ้ย
เออ เร็วๆ
เให้จับพวกก่อนรับดีครับแล้วก็อยู่ไม่คิดจะปล้น
พูดเลย
มีเท่าไหร่ทำให้หมดเข้าใจ ไม่ดีจับตบเลย สวัสดีครับรับอะไรดีครับ
ดูนะ
เดี๋ยวมา
ดูนะ